สบายดีสบายดีเด้อยามเช้าเด้อแม่มดก็กิน มาม่า ยังเส้นหมี่หน่อยสีขาว กินหมี่ขาว ครั้งนี้ก็ มานาน้อยกินมาม่าคือการมาม่าเหลืองยายกินมาม่าขาว แซ่บๆเด้อผมโอ้หลานข่อยผม หิวพี่น้องอยากกินแล้วผม เก่ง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 ไรเก่งไร ยายกับหลานกินเช่นกัน
อ่า เอากินแข่งกับยายที่โอ้คือนั่งสูงเถอะลูก
เก้าอี้มันสูงโพด
นางยากแล้ว ต่ำแล้วก็กินยากแล้วนางนั่นแหละ
เอา เอาสอดไว้ใต้เตียงนอนจำบ่ได้
กินแบบนั้น
เอากินลูก
นี่เออ มันสิสะอาดกว่า
มามา
อ่า
เออนั่นละ
อ่าปลาลุงกินน้ำเบิดปลาลุงกินน้ำ
เออ
เก่งเก่งเก่ง
เออแล้วก็ตัดมาใส่อย่างนั้นนะลูกนะ
อาบน้ำซะ
เก่งเก่งสวัสดีป้าลุงนี่สวัสดีป้าลุงกินมาม่ากับมานาน้อย
เออ
ฟันนะซะละ
อืม
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เห็นแล้วนะมันยังบ่ฟงใส่ตัวเอง
พอเอาแก้วน้ำมาดิแก้วน้ำมาใบนึง
กินนั่น
แม่ยินน้ำให้
มาม่าก่อนกลับบ้านเด้อพี่น้องแม่มดก็กลับบ้านเด้อมานี่เด้อ
เออ ตักคือพอสอนนะเฮ็ด
อยากกินมาม่านะ
อืม
พากันอยากกินมาม่านะกับยาย
อยากสดน้ำก็สด
เอาเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นย่ายเห็ดมันก็มาซอเบิ่งมันคือสิอยากว่ะ
เออ
ก็เลยลวกให้เพิ่น
เออ เออตักมาใส่จานแล้วจับกินแบบนั้นนะลูกมันสิง่ายกว่า เออ ตักไหมมาเนี่ย ตักนี่เอาให้พ่อเฮ็ดให้ยังไง
บ่เอาอยากกินแบบนั้นอยากกินแบบนั้น
บ่ให้พ่อเฮ็ดให้บ่ให้กินแล้วนี่บ่
เอออยากกินแบบนั้น
อืม
มันก็หกเสียผางามหมดแล้ว
อ้วน มันเปื้อนอะมือน่ะ
อืม
มาหกแล้วบ่มีน้ำคงบ่ได้กินน้ำต่างหาก จะเสร็จ
นี่นะ เอาเนี่ยเบิ่งไปเลยพี่น้อง เอาดิเอานี่
อืม เออ
เออ
แบบนั้นนะมันจะใกล้ปาก
แม่น
อืม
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 อ่ะสบายบ่บัดนี้
ร้อน
พร้อมนะ
ฮะ
ร้อนที่
โอ้
ปวดท้องขี้ว่าซั่น
ปวดท้อง
ว่าไป
ว่าไปด้วยที
เออก็กินให้มันเสร็จก่อนเออ
พี่น้อง
ปวดท้อง
เออ ปวดท้องขี้ว่าซั่น
อืม
เออ
กิน
กินลูกกิน
กินให้หมดก่อน
หรือหรือว่าปวดท้องอีหลีบ่นั่น
บ่แล้ว
หรือคือออกเว้าก็เว้าพี่น้อง
กินให้หมดก่อน
คือออกก็ก็เว้าไปเลย
กินความหมายของคนกินลงไปแล้วก็อันนั้น
เออเข้าใจ
อืมเพิ่งจะกินได้สองนาทีเองนี่
เพิ่นจะ เออเขาต้องหาเก้าอี้น้อยๆนะแม่เนาะเก้าอี้น้อยกว่านี้นะมันใหญ่โพด
อืม มันสูงโพด อืม
เออ กินแม่
ไปซื้อเก้าอี้พอดีต่ำ
เออได้แม่สิซื้อเก้าอี้น้อยให้
อืม
กินกับยายนะลูกเด้อ
ซื้อเก้าอี้น้อยนะมันสูงโพด
อาบน้ำมาทาแป้งเฮ็ดโคลอยู่
อืม
เอาหิบกินหิบกิน อย่ามือร้อยเวลากินนั่น
โอ้ยค่อยๆกินเลยจัดไว้อย่างกระโดดแต่ มันค่อยกินเนาะมานะอืมแล้วสิงมใส่งมใส่ อืม
เสือกระตกเลยแสะไม่รู้แม่จัดให้ เอากินมันกินนี่นะ
ทางบ้านโทรถามแล้วโทรหาแม่หมอนอยากให้แม่เมื่อ มาเด้อมาเด้อขอยสิไปเฮ็ดเวียกไปหาเงินอยู่ได้แบบเฮ็ดงานได้ไปนางอด ว่าล่ะ แม่สิอยู่จักอาทิตย์หนึ่งอะพ่อว่าคักแท้เพิ่นว่า อ้ายแม่
มันสิมาแหละนะมึงมามือนี่แหละมันถากลูกมันไว้อัน กับอันสะน้อย
เออฝากอันมาตาเมฆไว้นำ สาวน้อย
เอาใส่กันเปื้อนเนาะยังบ่เลอะเถื่อละ
อืม
เอาใส่
ทำซาแม่เมื่อฮอด
เอากินมัน
ก็เบิ่งในคลิปเพิ่นดอกว่าก่อนจังฮู้ เพิ่นว่าในคลิป เป็นไร
อิ่มบอก เอากินดีๆ
ปวดท้องเหรอ หืมปวดท้องบ่
เข้าห้องน้ำเปล่า
หืม
บ่ดอกคือทำท่านี้เออ มันรู้หูดังนะคือหมอกแท้ ผมก็ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้แกะแต่มันยังอยู่ดีอยู่บ่แกะมัน อยู่หันละ
อืม
มื้ออื่นจังสะ
ยังงามอยู่
มื้ออื่นไปโรงเรียนเลยจังสะ
ผมเปียยังงามอยู่
อ่า เอาหิบกิน ปัจจุแนมมึงพี่สั่งเองนะ
ไปซื้อกินก็เถือได้มีเนี่ยนี่
แซ่บป่ะ
มีเส้นน้อย มีเส้นเล็กแซ่บอยู่
เออมันต้องซอยสิ้นงัวใส่น้ำ
อืม
มันคือเฟอนี่ อืม
มีเนื้อใส่มีลูกชิ้นใส่
แม่นล่ะ
อืม
เอาหิบกิน
น้ำสดแซ่บไปแล้วเนี่ยบ่สดบ่
อืมเจ็บมาเสร็จ
อืม บ่มักสดน้ำบ่ ฮ้อนแต่เช้าแต่แต่มื้อนี้โอ้ฮ้อนเลยเมื่อคืนนี่โอ้ยก็จะลุกมาอาบน้ำ
เอาเขาบอกเขาไปนอนนำเขา เขาก็เที่ยวออกเที่ยวเขาคือกัน
อาบน้ำแล้วมีแห้งบาดนี่เปิดพัดลมใส่เย็นจอยจอยอาบน้ำ
รับมันเนาะ
อืมรับบาดนี้
<coughs> ขนาดเขานอนห้องแอร์เขายังถอดเสื้อนอน
เปิดพัดลมก็เฮยย่อยซะๆไว้ดอกว่า
<coughs> แอร์กับมันบ่แม่นว่าแอร์ใหม่เนาะแอร์มันจากเก่าแล้วมันก็บ่ค่อยเย็นปานใด
อาบน้ำ แอร์บ่แห้งของจัง
อืมมันบ่ค่อยเย็นแม่มันก็เย็นอยู่ ไอเพชรพัดอันเปิดจากองศาบอกเมื่อคืนยี่สิบสององศาเขาบอก
ใกล้สิแจ้งแล้วก็เย็นหนาวแล้วบัดนี้ใกล้สิแจ้งแล้วเย็นอากาศเย็น
มานายังยันผ่าห่มออก
แต่ว่าแรงนะโอ้ยฮ้อนแท้ฮ้อนว่า โอ้ นอนยากเลยแหละเมื่อคืนนี่
เอาอิ่มแล้วว่าอิ่มก็ออกมาทางนั้นอ่ะ เออ บอกกินเข่าวนี่นางอันนี้ก็ได้
จิ้มสิ
คน
เดี๋ยวเฮ็ดลิ้นลูกนั่งกินดีๆลูก
เจะนั่นก็ตกลงหันแล้วก็หัวทิ่มใส่อันต้มมาม่า
อืม นั่งกินดีๆลูกกลับมาเพื่อนกินข้าวอีกคืนหนึ่งสิ
เออจุกหอยมานั่งกินอันหมูย่างหอยแล้วเอามาย่างอยู่
อืม
เขาบริกินบริยาก
แม่หมอนไปกินเลยตื่นมาเมื่อเช้าหิวข้าวพี่น้องเอ้ย อยากข้าว นี่มีลวกมีกินก่อนเดินทางก็อุ่นท้อง อืม นี่ยังล่ะ อืม ได้แล้วบอกแล้วยังอยู่ฮะกินหมดแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วมันบ่ย้ายไปนั่นหรอกมันห่อบักไงหนึ่ง ออกมาวันนี้ได้น้ำเฮ้ย หกใส่เสื้อแล้วได้ใส่มือแล้วได้
เก็บเอามะเขือเมื่อ
ไปล้างมือแล้วแล้วออกมา
หมดไปมะเขือคืน
เอานั่งเนื้อได้กระบอกคัก ยังบ่แล้วอยู่
อยากข้าม อยากนั่งกินแบบอยากข้าม
คนขี้ข้านกินอันนี้ค่ะ
อืม
เออ น้ำหรือขี้มูกอะนะ
กี่โมง
ขี้มูกยังบ่ได้คือว่าบ่ได้เป็นหวัดคือสิเป็นหวัดอีกแล้วบัดนี้ เช็ดหน่อย
เจ็ดโมง
ว่านะหนะเอาผ้ากันเปื้อนมานะที่มันใส่นะเช็ด น้ำมันกินน้ำกินหนึ่ง
ใช่ไหม ยายยังเป็นหวัดคือกัน
อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ยิ่งฮ้อนก็ยิ่งใส่เด้อเสื้อแขนยาวท่านผู้ชมเว้ย
สงกรานต์ฝนสิตก
เออ มันตกลมมันเย็น
ฝนตกแห้งสงกรานต์
คือว่าน้ำท่วมภาคใต้เต็มอยู่เดียวเดียว
ฝนตกน้ำสิท่วมระวังเด้อพี่น้องอย่าออกไปเล่นข้างนอกเด้อสงกรานต์เนี่ย
บ่ ฝน
อันตราย ปีนี้ปีบดีเด้อ ต้องไปใส่ เล่นอยู่บ้าน
อยู่เฮือนน่ะปลอดภัยที่สุด
อืม
สงกรานต์ให้สู้ออกไป
อืมอย่าไป
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แค่นั้นแหละจบ เบิ่งก่อนสงกรานต์นะถ้าบ่มีหม่องไปก็เมื่อลาวเฮา มันบ่ใจมันบ่อยากไปใส่
เออไปเล่นอยู่เฮือนเฮาพุ่นแหล้ว
มาทำบุญ
ม่วน
มาส่งพระอยู่บ้านพู้น
อืม
จักมื้อเองนี่สิอีกอาทิตย์เดียวนี่ตอนนี้
ที่สิบสาม เราเราก็ถึงที่สิบสามคือกันนั่นแหละ
นางอ้นพะบ่อยู่บ่
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สี่มื้อกินสี่มื้อ แต่ฝนตกมันก็แพ้จะไปดิปีนี้นะฝนจะตก คอยเบิ่งมันนางนะเราดู ปีใหม่นี่แหละวันสงกรานต์เนี่ย มาไปใส่ระบัง
เอา
ไป แล้วบอก
โอเคละพี่น้องเอ้ยทำนี่ละเด้อ
โอเคบาย